สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเช้ากับลาวเที่ยงนะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกห้า คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรอบเช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ ห้า กับ แปด เราจับ สี่ กับ แปด ให้นะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ สอง สี่ ห้า จับคู่ก็ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สี่ ห้า แปด แปด ห้า นะ แปด เจ็ด เจ็ด แปด ต่อไปเที่ยง แปด กับ สอง สี่ กับ หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก หนึ่ง สอง สี่ สอง สี่ หก แปด หก สี่ แปด สอง สี่ จับคู่ก็ แปด สอง สอง แปด แปด หก หก แปด แปด สี่ สี่ แปด หก สี่ สี่ หก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะนี่ จับคู่ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนนะ สี่กับแปดนะตรงกันต่างกัน หกกับสอง ห้ากับเจ็ดนะคะ ก็ห้าเจ็ดสอง หกแปดสี่ ง่ายๆสั้นๆเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ทั้งเช้าทั้งเที่ยงเลย เฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ